สบายด
สบายดี
สบาย
ีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีเนาะวันที่หนึ่งวันนี้โอ้
วันยังมื้อนี้
วันที่หนึ่งวันเด็กเลยจักปีแล้วเจ้า
เด็กยัง
จักปีแล้ว
สิบเอ็ดปี
อาหารสิงโตพี่น้องวันนี้อาหารสิงโตว้า แจวบีขมๆนะพี่น้องเนาะพี่น้อง แจวบีขมๆนี่ ปลา
ใส่มีแบรนด์มีหยังอยู่บ่มื้อนี้บ่มีแบรนด์เด้โอ้เสียดายบ่มีแบรนด์เนาะ
บ่มีแบรนด์บ่มีแบรนด์ โอ้โหครับคงเบาเฮินเดี๋ยวนะ มามาบอกไรใหญ่ห่างพี่น้อง
หิว
กินเลยครับ
กดมาหล่น
กินเลยกินเลย
โอ้ยไปตะกล่องตกเถอะเว้ย
อ๋อมันเป็นเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์บ่
อืม
เอาตัวเขาสนิทด้วย
บ่ตกนะ
ใส่กระทะ
ทุกคนมือยาวๆนี่ นั่งดินั่งดิ
อ่า อุ้ยตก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 
บ่ตก
ตกเนาะ บ้างนี่ซะก่อน
นั่งดินั่งดิ เดี๋ยว
พักวันนี้ซะ
โตเปิดมันเลย
อ่าพี่น้องเลย
บ่บ่เป็นกินได้นี่ มันกินอะไรนี่
อืมฮ่อฮ่อ อืม ใส่ตับเข้าไปพี่น้องนะครับพัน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 
ใจคือหายไปดนน่ะ
โอ้ส่วนนี้ข้าวเบียกไร
เอาอยากได้บ่
อืม
อืม เบิ่มจบเนาะ
เขาเขาหอนๆพี่น้องเลย ปลา เสียงหยำดังกัดกวาดกวาดพี่น้องเลย เอาไปเรื่องมันนะ ใส่ตับบานเข้าไป โอ้อาหารสิงโตพี่น้องป้าโถ ในเนื่องจากสิ้นเดือนเนาะเขาก็มากิน ไปเรื่องเหมือนนี้นะ
อืม
อืม อืม อืม
อืม อืม อืม
อืม
แนะนำที่เพื่อนมาท่าน
อืม อะไรคือประธานเม้งเนาะ
อืม
ที่ว่าอะไรกิเป็นคนเก่าแก่ที่สุดเหมือนกัน อืมส่วนหนังก็ไม่หนังเลยโอ้ตุ่ม โอ้ฝูงฝูง อืม
ยำบ่แดกอยู่เสือไป
บ้าเหรอ ห่างหายกันไปด้วยไม่ได้ทาย ติดเบียกติดงานนะ
มันจะเดือนที่กินเนาะ
อืม เฮ็ดงาน เพราะว่า เดินทางซ้ายนี่ครับเฮ็ดกีบเป็นยังกับ แม่นอยู่สองบาแม่งกับพานไหนเสียเรียบร้อยใช่ปะ ดักท่อเนี่ย แบบ มันบ่คือเดิมแรกที่ตอนตอนเดิมแรกตอนเฮ็ดเนาะมันครับที่ว่ากระแสตอบรับดีแต่ว่าหลังๆมา มาเฮาบ่ค่อยได้ไปถึงบ่บ่ค่อยได้ไปทางไหนมันซะ อืม
อืม
เอาไปว่านี่นะอีหยังนี่คืออิหยังนี่
เพื่อนไอ้ช่างวะ
ยอบ่
ยอมัน
ปีกเกียบ่ สามสิบกีบบ่
ผาอ้อมผาอ้อม
<laughs>
อ๋อ
อืม ตอนรับวันที่หนึ่งเนาะ มันเด็ก เด็กยังยังเด็กอยู่วะเนี่ย
ยังเด็กอยู่
โอ้
มันก็สิบเอ็ดปี
โอ้ฝูงฝูงยี่ยี่ยี่ได้ป่ะ
สิได้เนาะมูมีดอกเขา
อืม ก็มีแนวขาเสือเนี่ยป้าทุก ตื่นแต่เช้าๆผมพี่น้องเลย ไปตลาด
จักโมงตื่น
แต่หาโมงพุ่นนะ อืม
ตับเมื่อวานนะ
อืม อืม
อืม จันนี้ว่าสุดยอดว่าซั่นครั้งแรกในชีวิตว่าอยาก
อืมน้องได้กินขนมปากด้วยป่ะ
อืม
<laughs> อืม ตายลง มันก็น่าตับบานนี่ตัดตอนเกรงใจวะเนี่ย
อืม
นะ
โยโย
อืม แต่สาวๆเลยพี่น้อง
อ่าตอนเกรงใจเลย
อร่อย
คนไหนพี่น้องแนวสด อ่า
มีแหงมีแหง
มีแห้งเงาเลย
อืม
วันนี้ก็มากินกับเชฟแซ่บ
อืม เป็นยังไงความรู้สึก
บืนกินอีกเนาะ บืนกินอีกวะ
กินอีกก็ล่ะ
อืม
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยกินเบิดอยู่บ่เนี่ยเบิดอยู่บ่ครับ
เบิดบ่จานมิง
เบิดเบิด
โอ้ หิวมาโดนบ่
หิวหิว
นนๆนี่กินเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งแต่พุ่นน่ะคลิปพุ่น คลิปตอนจุหนึ่งโลนี่ก็ไปซื้อมาหนึ่งโลคือกันเนาะ ไปเนาะ บ้าเสียงหยำกอดกอดกอดได้ปะเบามิ้งไว้แควดีครับ ไอ้บ่าวพี่
อืม คือเก่าคือเก่า
โอ้ ส่งคาแล้วบ่ส่งอ่ะ
อืมตัวคนนี้บ่
อืม
ขาดจะได้
อืมพยายามถ่ายคลิปดิ
อืม
ดูๆก็ถ่ายเองแหล้ว
หาเงิน YouTube ซื้อให้
อืมมันไหนจังเรือ
มันได้คืออืม
ตีตวนสารใช่ป่ะ บุกบืนเฮ็ดมาจนมา สำเร็จหมดทุกอย่างสุดท้ายครับ ไม่แพ้ถ่ายคลิป
ผมมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม ใจบาขาดเลยเนาะ
อิ่มเลย
อืม
มันจะกินอะไร มันเราเผาไว้เลย
อืม
อืม ปางกันดิปางกันดิ
อืม
เมาดิยังอะไรดิ
อืม
เสียได้มันเสียได้เลย เอาสู้ไปเลย
อืม ปลาเนาะ
อืม
ข้าวแห้งรีบพี่น้องเลย แม่ ต้องจะสวยกินหมูสักกันนะเว้ย <laughs> โก้เอาแล้วป่ะจ๊ะ
เสียบลาย
อืม
ใช่ของเผานี่ของเผา แม่นบ่
อืม
จั่วๆเลยเนี่ย
อืมปลา
เป็นน้ำมันจูดิ ว่า
ต้นแซ่บภาษา
อืม
<laughs>
เจ๊เจ๊ผาตัวสาวเด้อ โอ้ที่ผาเล่นได้อย่างเงี้ยก็
อืมยุ่งกับพยุ่งเนาะ
ต้อยดอกไม้มาหา
โอ้ยุ่งก็ได้ว่าพี่น้องมาเนี่ย
สอยดอกไม้
อืม
อืม
หอนหยามันเนาะ
มือเล็กมันเล็กน้อยยุ่งได้แต่ว่า ไอ้ไป
เด้ใหม่ เออ ใหม่แมนดอกไม้นะ อ่า ที่นั่งหน่อยนะมันก็เอานี่แหละซอยน่ะ เดี๋ยวไปเอาที่เหลืองว่ะ สีเหลืองนี่แหละแต่ได้มันเอาใกล้ก็เอาตัวนั่นล่ะ
อืมอืม กินบ่ได้กินบ่ได้
อืม
เบิดเบิดเบิด
ไม่บ่อย
เบิด
เอออย่างไรเนี่ยเอออืม นั่งสนัดเด้อ นั่งไหน
เขายำจะได้มันกัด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 มา โอ้โห บ่เรื่องนี้กว่าเนี่ยนี่
เขียวมันแดงนะ
แม่นบ่
ว่า
โอ้นี่บ่
อืม
หามา
บานบานบ่
มะพร้าว พวกเราไปเช่นมีเจ้าเมียบ่ เจ้าเมียบ่จ้ะ
หืม เอออีกสองสามเดือนนะ
บ่ อืม
อย่าลืมบัตรได้
อืม
เงินเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
สองล้านปลายเลย
โอ้สัมปทานบริษัทเลยเนาะ ตำรวจบริหารได้นะ
ไม่ใช่แค่กะมันหักเนาะดอกมันมันดอก
เนื้อคู่ใช่เหรอหาเนื้อคู่ให้ที่
ไม่ได้ไม่ได้บาน
เจ้าอีกสามเดือนเนี่ยหาเนื้อคู่ให้เห็นเนาะ
เมื่อได้เสียววันที่สามสิบสอง
อืมสามสองเดือนสิบสาม
เดือนสิบสาม สิบหกคำ
อืม
อืม
แค่สิบแปดคำเอา
สีขาวเลย
เจ้าได้บ่ได้เจ้าเมีย ต้องทำยูทูบเบอร์นำแหละ มันเอาเมียหรอบ่
ว้าวเอาคู่มือ
เอาเมื่อจ้ะโอ้
อืม มานเนี่ย
ไหลกูมือ
อีบ่มีเวลาแม่นเนี่ยอืมน่ะติดนะ
เออ
ติดอยู่ตรงนี้วะ อ่าดูได้ไหมอ่ะ
ดีครับ
อืม
แล้วที่เหรอ เจ๊ก็มีเจ๊นี่นี่
อิ่มเนาะ
ที่ที่อยู่มีเปล่า
มันมีซื้อมาอีก
เมาไม่เป็นไม่เป็น
ยังมาทำยัง
ที่แก ทันตามา เช้าสาวแล้วเจ๊ตัว
เอาสู้ๆ อยู่แล้วพี่น้อง
โอ้ย
เอาได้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  อืม โอ้ ครับวะ
อืม
เออ
อืม
ฮะลุก
อืม
ซื้อมาโลหนึ่งพี่น้องเลยแบ่งตุ่มแล้วก็แบ่งอ่าจุเครื่องหนึ่งตุ่มเครื่องหนึ่งเนาะ แล้วก็แบ่งให้พนักงานนั่น อีก สองสามคนอยู่เทิงกิน เอาก่อนแบ่งลงมากินสามคน อืมเอายกโซ่กล่องไหมพี่น้องไปพี่น้องบ้างนะ ใส่เข้าไปเองนี่
อืม
เอา ยกโซ่กล่องพี่น้องนะ
อ่า
เอ อพี่น้องเอ้ย คำไงได้ปะ คำตาเหลืองเนาะ อืมเอา ไหนล่ะ <laughs> บอกว่าไหนได้ปะ
แถบแถบมันดิ
ไหนมันออกมาต้องดังไหน อ่า อยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวมันเนี่ยอยู่เดี๋ยว หาชิ้นสุดท้ายแล้วมันเนี่ย ว้าย ยื้ย
คิปโปซิมา จะเลยจะเลยปลาแซลมอนนะ อืม
ใบใหญ่ๆนี่บ่
หืม ไม่เดือดบ้าง ไหน เอา โอ้ยพี่น้องเลยฮักไอ้ดิ อืม มาครับสุดท้ายมาโอ้ยโจ มาครับสุดท้ายประคำมา
บ่เมียบ่เมียนั่นน่ะ
มา แซ่บไปในบ่อเมียอะไรบ่
พูดตอนได้บ่
อืมเอา
เอาพูดตอนได้ไหม
เอาสุดท้ายพี่น้องเลย
โบกสังละ อ่ะสลองสลองวันเด็กหน่อยอะไรนี่
อืม
<laughs> สลองตอนสาย
มา
ประมาณ
ซ้ำซ้ำ อุ้ยเอาบวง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 ตักใส่เอาบวงตักใส่ เออ แจ่วขมเลยใจพี่น้อง สุดยอดครับ
ได้ดีใช่ไหมวะ
เออพูดใหญ่แท้
อ่า
มา
มา
คำสุดท้าย
บวกช่างลา
โอ้ยขอเบิด อ่ะพี่น้องโอเค
อืม อืมพอดีอิ่ม
เอาน้ำไปเอามากินสัก
อืม
อืม โอเคพี่น้อง
หมดแล้ว
<laughs> เบิดเกี่ยง สำหรับคลิปนี้น้องกะบ่มีหยังไรเนาะที่บ่เห็นหน้ารุ่นก็บ่ได้หายไปไสดอกพี่น้องอยู่กับนี่แหละ แต่ว่าบ่ค่อยสิได้มีเวลาไปถ่ายคลิปไปซื้อ เฮ็ดเบียกหลายเนาะ ส่วนหลายก็เฮ็ดแต่เบียกแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องไปโรงเรียนคือ บ่แบงได้เว้ามานะตามที่ทุกคนได้ยินทุกๆคลิปที่ผ่านมาเนาะก็ ตื่นมาก็ต้องได้ไปโรงเรียนแล้วก็ ค่ำมาก็ต้องได้เข้าเฮ็ดเวียกเนาะมันก็ได้บ่ค่อยสิมีเวลาถ่ายคลิปถ่ายแต่ก็บ่มีบ่มีเวลาแบบสิไปตัดต่อนะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายยาวๆไปเลยเนาะแบบไลฟ์สดโดยพี่น้องเลย ท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมเนาะฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้ช่องแบงค์ channel เด้อทุกคนนะ สบายด
สบายดี
พบกันคลิปหน้า